อ้าวสวัสดีนะครับสวัสดีครับ สวัสดีนะครับ เรามาอัปเดตกันนะครับอัปเดตการปลูกผักนะครับโดยใช้ น้ำเลี้ยงปลานะครับน้ำเลี้ยงปลา โดยใช้น้ำเลี้ยงปลา นะครับ เพื่อที่จะเอามาปลูกผักนะครับเดี๋ยวดูแป๊บนึงทำไมน้ำไม่ออก โดยใช้น้ำเลี้ยงปลามาปลูกผักนะครับ อันนี้เราใช้น้ำเลี้ยงปลานะครับ ที่ทำไบโอฟอกนะครับไบโอฟอกก็คือใช้จุลินทรีย์นะครับ ใช้จุลินทรีย์ เราใช้ออกซิเจนนะครับเราไม่ได้เปลี่ยนถ่ายน้ำเลยนะครับ เราใส่ต้นไม้ไปด้วยนะครับแล้วก็เราเอา น้ำจากการเลี้ยงปลานะครับไปปลูกผักนะครับ ตอนนี้คือเราทำเป็นโมเดลเล็กๆนะครับเป็นโมเดลเล็กๆเราได้ ให้ เขาเรียกว่ามีนักวิชาการนะครับมาให้คำปรึกษานะครับแล้วก็ เอาค่าน้ำมาเช็คนะครับ ตอนนี้ เรารู้แล้วว่าผักอะไรที่สามารถปลูกได้นะครับแล้วเราลองปลูกเองด้วยนะครับอันนี้คือตั้งโอนะครับตั้งโอนะครับ ในระยะเวลา1 เดือนนะครับ มันก็จะมีบางต้นโตบางต้นไม่โตนะครับด้วยผมมองว่ามันเป็น เขาเรียกว่า เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะ อันนี้น้ำไม่เข้า ด้วยเขาเรียกว่า สายพันธุ์นะครับด้วยสายพันธุ์ นะครับ สายพันธุ์บางสายพันธุ์ เมล็ดพันธุ์ไม่ดีนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ เรียกไอ้นามาหน่อยนา นี่สวัสดี90ท่านนะครับ90กว่าท่าน ผักชีนะครับโตดีนะครับผักชีโตดี1 เดือนโตแล้วนะครับ สามารถเก็บเกี่ยวได้แล้วนะครับผักชี อันนี้คือเราเลี้ยงในระดับน้ำนะครับ ดิฟกันประมาณ5 เซนนะครับ บางที่ จะเลี้ยงแบบ ปลาอยู่ข้างบนผักอยู่ข้างล่างนะครับ บางที่นะครับ ผักอยู่ข้างบนปลาอยู่ข้างล่างนะครับได้ทั้งหมดนะครับแต่นี้เราเลี้ยงในระดับระนาบเดียวกันนะครับแต่เราใช้ ปั๊มดูดขึ้นไปเพื่อที่อยู่ในสิ่งในที่กรองนะครับ แล้วก็ปล่อยลงมานะครับแล้วเป็นการลักน้ำนะครับกลับเข้ามาในนี้ อันนี้เราใช้ในระนาบเดียวกันนะครับ ในบ่อนี้นะครับเราก็ให้อาหารปลา นะครับ ให้อาหารปลา นะ เราให้อาหารปลาเพื่อที่จะปลาเป็น ขี้ปลาจะเป็นปุ๋ยนะครับกลับไปเลี้ยงผัก ผมเลยมองว่าถ้าพี่มีบ่อดินนะครับมีบ่อดิน แล้วจะเอาน้ำปลาไปรดผักสุดยอด ไหน ไอ้นี้มันตันว่ะ รางนี้มันตันผักเหี่ยว น้ำมันตันนะ น่าจะตันรางเดียว รางเนี้ย ไม่รางนี้รางนี้ แห้งเลย อันนี้พอตันผักมันเหี่ยวสังเกตได้นะครับเนี่ยเห็นไหม ผักมันไม่สดชื่น นี่ สังเกตได้ผักมันเหี่ยวนะครับนี่ ดินมันจะแห้งๆนะครับ ดินมันจะแห้ง เปิดน้ำยัดใส่เข้าไป ใครที่มีนะครับใครที่มีบ่อเลี้ยงปลานะครับสามารถทำได้นะครับอควาโพนิกคือไม่ต้องใช้ดินพอเราไม่ใช้ดินนะครับ เขาเรียกว่าอะไรการจัดการนะครับง่ายขึ้นนะครับ เราก็ ตัดมาแล้วก็ขายได้เลยนะครับแล้วก็ ใช้น้ำน้อยนะครับใช้น้ำน้อยน้ำเราไม่ต้องเติมเลยนะครับอาทิตย์หนึ่ง ลดไปประมาณผมว่าน่าจะประมาณ 4 เซน5 เซนนะครับ น้ำน้อยมากนะครับแล้วน้ำมันเป็นน้ำวนนะครับกลับมาใช้ได้ใหม่นะครับ มันเป็นการจัดการในระบบที่ให้ธรรมชาติดูแลกันเองนะครับ นี่บรรยากาศวันนี้ก็ โอเคไม่หนาวมากนะครับไม่หนาวมาก ถือว่าได้อยู่นะครับ มีแดดเริ่มอุ่นละเริ่ม20กว่าละ สวัสดีครับมาทักทายกันนะครับ มาทักทายสวัสดีครับพี่ไม้เอกนะครับผมจะทักคนที่ พิมพ์มาเท่านั้นนะครับพี่วีรพันธ์สวัสดีครับ ติดตามตลอดครับขอบคุณครับพี่อุ่นไอรักสวัสดีครับพี่นะครับพี่สัญญาสวัสดีครับ วันนี้ ก็พามาดูนะครับเมื่อวันก่อนผมให้ แฟนนะครับกินตั้งโออร่อยมากนะครับเราก็เลยรู้สึกว่าเดี๋ยวเราจะต้องปลูกเป็นอาชีพละนะครับ ปลูก กินก่อนนะครับแล้วก็เอาแจกนะครับเพราะว่าน้ำปลาเราเยอะมากพี่น้ำปลาเราเยอะมาก เรามองว่านะวันนี้คือเราเอาของที่ เป็นของเสียนะครับกลับมาเป็นประโยชน์นะครับก่อนนะครับ แล้วทำให้เป็นแบบอย่างก่อนนะครับ ผมอาจจะโชคดีที่มีการมีเงินลงทุนนิดหน่อยนะครับแต่เราก็เริ่มผมก็สั่ง ทำให้ท่าน ได้เห็นแล้วว่าผมจะลองในสิ่งเล็กๆก่อนนะครับผมในลองบ่อนั้นเนี่ย ทั้งหมดนะครับทั้งหมดผมจะผมลงทุนนะครับนี่คือเรามีบ่อปลาอยู่แล้วนะครับผมมีบ่อปลาอยู่แล้ว ผมลงทุนนะครับจาก แค่ตรงนั้นอ่ะแปลงผัก ประมาณนะครับประมาณ 8,000 นะครับ ประมาณ 8,000 เบ็ดเสร็จสับเรียบร้อยนะครับ 8,000 บาทนะครับ แต่ 8,000 บาทที่เราได้เนี่ยนะครับเราได้อะไรบ้างเราได้โน้ตฮาวนะครับเราได้ความรู้นะครับ เรารู้ว่ามันจะจัดการยังไงนะครับเรารู้ว่าผักอะไรโตดีนะครับ เนี่ยผักชีโตดีครับ แล้วกรอบพี่กรอบมากนะครับกรอบมาก แล้วมันเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันเป็นผักที่เรา ปลูกเอง มันไม่มีต้นทุนนะครับ ค่าไฟนะค่าไฟผมน่าจะประมาณเดือนหนึ่ง400 บาทนะครับ เดือนหนึ่ง400 บาทนะครับ แต่ได้ผักแบบเยอะมากนะครับ1 เดือนก็กินได้แล้วอย่างเงี้ยครับ บางผักก็45 วันบางผักก็ แล้วแต่ผักนะครับมันมีอายุวันอยู่นะครับ เรามองว่าเราจะปลูกในผักที่กินง่ายก่อนนะครับเราไม่ได้อยากจะปลูกผักที่แบบว่าราคาแพง ปลูกผักที่ทุกคนกินได้นะครับได้แล้วใช่ป่ะ นาได้ยัง เราปลูกผักที่ทุกคนกินได้นะครับ ปลูกผักที่ทานง่าย ผักสลัดยังครับยังเราปลูกผักชีเดี๋ยวจะปลูกผักชีนะครับ ตั้งโอนะครับแล้วก็ปลูกผักพวกแบบ หอมใบเลื่อยนะครับ ประมาณนี้เอาผักที่แบบ สบายๆ นะครับ ทำกินกันทุกวันได้แจกแม่ค้าพ่อขายได้แจกข้างบ้านได้นะครับ มาตอบคำถามดีกว่า พี่มีคำถามอะไรจะถามบ้างนะครับ อันนี้เราใช้อาหารปลาดุก 100% นะครับ แล้วอาหารเวลาเราให้ตอนนี้คือเรารู้แล้วว่าเราให้ overfeed นะครับ มันก็จะเปลืองไปนิดนึง นะครับตอนนี้คือเราไม่ต้อง overfeed ก็ได้นะครับฉะนั้นคือวันนี้คือเราให้อาหารแต่พอกินตอนแรกเราไม่รู้ว่าปุ๋ยมันพอหรือเปล่าปุ๋ยมันเกินครับ ค่าปุ๋ยมันเกินนะครับ ปุ๋ยมันดันปกติเขาเอาแค่ 1,500 นะครับค่า TDS หรือว่า T อะไรสักอย่างแต่ผมไม่แน่ใจ นะครับแต่ตอนนี้คือค่าปุ๋ยมันเกินพอปุ๋ยมันเกินปั๊บเราไม่ต้อง เขาเรียกว่าเราไม่ต้องใส่เยอะนะครับ เราไม่ต้องให้อาหารเยอะ เปลืองนะครับ ไบโอฟักเราก็ใช้จุลินทรีย์ตัวนี้ครับตัวปลาดุกหนองคายนะครับ ตัวสีขาวนะครับ นี่เราไม่ได้เปลี่ยนถ่ายน้ำมาเลยนะครับ ไม่ได้เปลี่ยนถ่ายน้ำ3 อาทิตย์นะครับนี่ น้ำก็ไม่ต้องเอาออกครับ สบายสบายครับ เดี๋ยวดูว่าปลากินเหยื่อไหมนะเดี๋ยวให้ดู แต่ลูกน้องให้ไปแล้วล่ะ นี่เป็นอาหารปลาดุกนะครับ เราให้อาหารปลาดุก เดี๋ยวดู ลูกน้องให้ไปแล้วรอบนึงนะครับ เนี่ยก็ขึ้นกินอยู่นะ เนี่ยตัวโตแล้วครับตัวโตแล้ว นะครับมีปลาในนะครับ ปลาใน ปลาคาร์ฟนะครับ ปลาพวงชมพูนะครับ สภาพน้ำนะครับ ปลาเพี้ย สวัสดีครับน้องพอสครับสวัสดีครับพี่สามารถสวัสดีครับสวัสดีครับ แน่ ฉะนั้นอควาโพนิกได้ผลนะพี่ได้ผลนะครับ ใครที่อยากจะ มาปิดนี่ก่อน ใครที่อยากปิดไฟก่อนนะครับใครที่อยากติดตาม หรือลองทำตามนะครับเชิญ นะครับ น้ำเข้าโดยการดูดขึ้นนะครับเราใช้พลังงานไฟฟ้าดูดขึ้นนะครับ ลงมาปั๊บนี่ท่อน้ำทิ้งนะครับ พอไหลผ่านมานี่ปั๊บ ทำการลักน้ำกลับเข้าไปต่อครับพี่ จวดนะครับจวดนี่เห็นไหม ต้นใหญ่นะต้นใหญ่ เดี๋ยวให้ดูนี่ใหญ่แล้ว กินได้แล้ว เดี๋ยวให้ดู นี่เห็นไหม รากไม่เยอะนะครับนี่ แต่บางต้นก็ ต้นเล็กนะครับปลูกพร้อมกันนะครับปลูกพร้อมกันนี่ เห็นไหมครับ นี่ <coughs> ลำต้นอ้วนนะครับนี่ ลำต้นอ้วน นะครับ <coughs> สวัสดีครับ ผู้กองโดมนะครับนี่เห็นไหมครับ นี่ เดี๋ยวจะเก็บ กินนะครับนี่เก็บกินเห็นไหมครับ นี่ผัก Red Oak ครับ Red Oak เนี่ย โตดีเลยอ่ะเข้มด้วย นี่คือผักสลัด Red Oak นะครับ อันนี้ก็เป็นผักชีลาวนะครับนี่เห็นไหม ขึ้นเป็นดอกนะครับ ปลูกในเวลาใกล้เคียงกันนะครับ นี่1 เดือนเห็นผลครับ1 เดือนรู้เรื่องนะครับนี่เห็นไหม อันนี้โตโตนี่เห็นไหม โตนะครับนี่เดี๋ยวให้ดูว่าโตขนาดไหนนะ นี่ประมาณ1 ฝ่ามือนะ อันนี้ก็2 ฝ่ามือ โตนะครับโตโตฉะนั้นคือเลี้ยงปลาโตแล้วนะครับเลี้ยงปลาได้นะครับแล้วก็ผักก็โตด้วยครับ อันนี้เราทำจริงนะครับพี่เราทำจริงผมไม่ได้ไปซื้อมานะ เราไม่ได้ไปซื้อผักมานะพี่ เดี๋ยวผมให้ดูว่ามัน เขาเรียกว่าอะไรมันมีอยู่ใน นี่มันมีนี่อยู่เห็นไหม ฟองน้ำนะครับเราไม่ได้ไปซื้อมาเสียบนะพี่ เราปลูกจริงนะครับปลูกจริง ปลูกจริง ผมสังเกตดูนะผมสังเกตดูว่าอันไหนที่อยู่ต้นน้ำนะครับอันไหนที่อยู่ที่แบบ ต้นน้ำเนี่ยจะไม่ค่อยได้แบบจะไม่ค่อยโตนะ จะไม่ค่อยโตเท่าไหร่ นี่ผมเปิดให้ มันมีดินอยู่ พอ เขาเรียกว่า รากมันเยอะนะครับ น้ำก็ไปลำบาก รากมันเยอะแล้วก็มันตันนะครับ มันตันราก น้ำก็โฟลำบากนะครับ โอเค วันนี้ความรู้เรื่องผักก็ประมาณนี้นะครับ เขาเรียกระบบนี้ว่าอควาโปนิกนะครับเลี้ยงผัก ด้วยน้ำเลี้ยงปลาครับ เลี้ยงผักด้วยน้ำเลี้ยงปลานะครับฉะนั้นคือพี่เอาผัก อะไรก็ได้นะครับที่ต้องการนะผมมองว่าเป็นผักกินใบ ต้องการแร่ธาตุเขาเรียกว่าไนเตรตนะครับเยอะๆพวกผักสลัด ผักชีผักอะไรที่มันเป็นกินใบนะครับ ได้หมดนะครับ ในรูปแบบผักกินใบนะครับ ปลาก็ปลาอะไรก็ได้นะครับปลาอะไรก็ได้นะครับไม่ใช่ปลาดุกอย่างเดียวนะครับปลาอะไรก็ได้ผมมองว่าเลี้ยงปลาอะไรก็ได้นะครับ ฉะนั้นคือตอบโจทย์นะครับพี่ตอบโจทย์ อย่างน้อยๆเราขายปลานะครับ ได้ผัก บางคนปลูกผักแล้วปลูกผักอยู่แล้ว นะครับก็ได้ปลานะครับ มันเอื้อกันนะครับมันเอื้อกัน มันทำให้พี่ได้ สองธุรกิจ ในตัวเดียวกันครับ นี่ อันนี้ก็เป็นตั่งไว้นอนนะครับไว้นอน ไว้นั่งเล่นนอนเล่นนะครับกินข้าวเสร็จก็มานั่ง ล่มๆนะครับ โอเค ตามนี้นะครับ ตามนี้ขอบคุณมากที่ติดตามนะครับไม่มีใครถามอะไรเลย เพราะในเพจมันเป็นเพจปลาดุก พอเป็นเพจปลาดุกปั๊บ คนที่เข้ามาในเพจก็อยากรู้แต่ปลาดุก ไอ้ออยมึงเอาอะไรมาไม่รู้พี่เลนมาให้กูปลูกผักอีกแล้ว อันนี้คือเป็นความรู้นะพี่ ใครชอบกดหัวใจเป็นกำลังใจไหมหน่อยพี่ บอกบางคนบอกโอ้กูอยากดูแต่ปลาดุก มึงไป ทำผักมาให้กูดูอีกแล้ว ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก ไม่หรอกผมเป็นคนชอบทดลองพี่แล้วบางทีผม พอทดลองแล้วอยากทำแล้วพอเราเห็นเป็นช่องทางที่สามารถแบบ แจกจ่ายกินเองได้ก่อนนะครับแล้วก็ ประหยัดนะครับแล้วก็เผื่อเป็นช่องทางในการขายได้นะครับผมก็เลยอยาก จะมาทดลองให้ทุกท่านได้แบ่งปันนะครับแล้วได้เอาไปลองใช้ดูลองเอาไปทำดูนะครับ ผมไม่ได้แบบเจตนาที่จะแบบ ผมคือทุกคนอาจจะรู้แล้วนะครับแต่อันนี้คือ ผมลองทำให้ดูนะครับหรือบางคนไม่กล้าทำนะครับ เราลองทำให้ดูในเป็นเชิงพาณิชย์นะครับ พี่บอกว่าที่บ้านสุรินทร์ผมทำอควาโปนิกเหมือนกันขอบคุณมากนะครับขอบคุณมาก คือผมไม่ได้คิดขึ้นมาเองนะครับอันนี้ผมบอกก่อนนะ ผมก็ไปดูมาเหมือนกันนะครับ ไปดูมาลองไปศึกษามาแล้วทำในแบบของเรานะครับ คนอื่นมีผักอยู่ข้างบนนะครับเลี้ยงปลาอยู่ข้างล่างบางที่เลี้ยงปลาอยู่ข้างล่างผักอยู่ข้างบนนะครับแต่เอาดูดน้ำวนเหมือนกันนะครับแต่ณวันนี้คือเรามองว่า เราเลี้ยงปลาในระนาบเดียวกันกับผักนะครับแล้วเราใช้นะครับเขาเรียกว่าการลักน้ำนะครับ เราเรียนรู้เรื่องการลักน้ำมานะครับ แล้วก็เอามาลองปรับดูมันทำได้นะครับพอทำได้ปั๊บเราก็จะมาแบ่งเบาแบ่งปันต่อนะครับ ผมไม่ได้คิดเองนะครับเขามีมาเป็นชาติหนึ่งแล้วพี่ฉะนั้นคืออันนี้ผมแค่จะมาบอกว่า ผมทำได้นะครับแล้วพี่ก็น่าจะทำได้ด้วยนะครับ เลี้ยงเล็กๆเลยนะครับไม่ต้องใหญ่ อันนี้ผมลงทุนประมาณ 8,000 ถึง 10,000 นะครับในชุดผักนะครับ เราเลี้ยงปลาอยู่แล้วนะครับเราก็เลยลองเซตดูนะครับแต่ต่อไปนะครับพอเรารู้ว่าทำได้ผมก็จะทำใหญ่ๆนะครับก็เพิ่มกำลังการผลิตขึ้นนะครับเพื่อเป็นธุรกิจอาจจะเป็นอีกหนึ่งอาชีพนะครับ ฉะนั้นคืออันนี้คือ ผมเริ่มมาตั้งแต่เล็กนะครับ ทำน้อยๆนะครับฉะนั้นคือพี่สามารถก๊อปปี้ตัวอย่างผมไปได้เลยก็คือทำอะไรแต่น้อยก่อนนะครับแล้วค่อยเริ่มใหญ่ๆนะครับ อย่าไปลงทุนใหญ่ๆพอใหญ่ๆปั๊บเวลามันมีปัญหามันเป็นปัญหาที่ใหญ่เราไม่มีประสบการณ์ในการแก้ปัญหาเล็กก่อน อยู่ดีๆแก้ปัญหาใหญ่เลยไม่ได้นะพี่ไม่ได้นะครับ เวลาล้มลงเจ็บ อย่าแป๊บนึงนะขออ่านก่อนผมเลี้ยงผัก ปลาอยู่ข้างล่างผักอยู่ข้างบนครับสุดยอดถ่ายรูปมาให้ชมบ้างก็ดีนะครับ ขอบคุณความรู้ที่แบ่งปันประสบการณ์เป็นกำลังใจให้ครับ ครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับฉะนั้นคือ ถ้าปลูกผักผมมองว่าผักชีตอบโจทย์ครับ ต่อไปจะเป็น ฟาร์มผักชีของหนองคายก็ได้ เอาผักเดียวครับไม่ต้องเอาผักเยอะ นะครับ ผมจะปลูกผักชี ควบคู่ไปกับเลี้ยงปลาดุกเห็นไหม เอาที่ง่ายๆครับ แบ่งปันความรู้ให้หน่อยค่ะได้ครับผมแบ่งปันความรู้ให้ทุกท่านอยู่แล้วนะครับ เอาเวลาอันมีค่าของทุกท่านนะครับ ไปดูนะครับ Liveสดหรือ นะครับใน เขาเรียกว่าอะไรนะ ในช่อง YouTube นะครับ เอาเวลาของที่มีค่าของท่านนะครับ ของผมเวลาผมอาจจะไม่มีค่าหรอกพี่ไม่ต้องโทรมานะครับเอาเวลาที่มีค่าของท่านไปตั้งใจดู ในเพจนะครับไปศึกษาดูนะครับ บางคนบอกว่าเอาเวลาที่มีค่าของคุณออยเนี่ยมาให้ผมสัก10 นาทีผมบอกว่าไม่ นะครับ พี่ต้องเอาเวลาของพี่ที่มีค่าของพี่เองไปดูเอง เพราะอะไรใน10 นาทีผมบอกพี่ได้ไม่หมดหรอกนะครับพอพี่ไปทำนะครับแล้วพี่ทำไม่ได้ผลมันออกมาไม่ได้นะครับแล้วก็มาโทษกูอีกนะครับมาโทษผมอีก ผมไม่เอานะครับอันนี้คือพี่ต้องไปศึกษาเองนะครับทุกอย่าง ความเสี่ยงทุกอย่างนะครับมันจะลดได้ด้วยความรู้พี่จะต้องไปมีความรู้เองดูเองนะครับทำเอง เดี๋ยวเรามาดูว่าวันนี้มีการล้างถังอยู่ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวผมให้ดู วันนี้มีการทำความสะอาดถังนะครับ มีการทำความสะอาดถัง เรามองว่าการที่เรา ทำของกินนะครับ เรามีอาชีพ ทำของกิน ทุกอย่างต้องสะอาดนะครับ อันนี้เราทำความสะอาดถังนะครับ สุดยอด ปกติเราทำความสะอาดเดือนละครั้งนะครับ นี่ถังมันก็ขาวนะครับ ที่ฉีดมาแล้วนะนี่เห็นไหม ถังก็สะอาดขึ้นนะครับเหมือนใหม่นะครับ โอเคนะครับ วันนี้ก็ เท่านี้ก่อนนะครับอยากดูอะไร อยากให้แนะนำอะไรนะครับ ทักทายมาได้นะครับ อันไหนที่ไม่มีอยู่ในเพจนะครับก็ ลองถามดูผมดูมาแล้วครับดูมาแบบโอ้โห คอมพังไป 2-3 เครื่องแล้วครับยังไม่เจอเลยยังไม่ นู่นนี่นั่นเลยแนะนำหน่อยครับบอกครับ บอกได้นะครับบอกได้นะครับ วันก่อนมีน้องคนหนึ่งมาบอกโอ้โห พี่เลี้ยงปลาเยอะขนาดนี้นี่คือแบบโอ้โห ทำยังไง เดี๋ยวผมกลับไปเลี้ยงบ้างอย่างเงี้ย ผมก็กลับไปเลยเลี้ยงน้อยๆก่อนนะครับเลี้ยงน้อยๆก่อนพอเลี้ยงน้อยๆเนี่ย เราจะมีประสบการณ์นะครับในการแก้ปัญหาในเรื่องเล็กๆพอเราแก้ปัญหาในเรื่องเล็กๆได้ต่อไปปัญหาที่ใหญ่ขึ้นก็สบายครับ สบาย โอเคนะครับ ขอบคุณที่ติดตามขอบคุณที่สนับสนุนนะครับใครที่กดไลค์กดแชร์นะครับ ขอให้นะครับ บุญใดที่ผมได้ทำนะครับ แบ่งปันให้พี่ไปเลยทั้งหมดนะครับกรรมดีอันไหนที่ผมได้ทำไว้บุญบารมีอันไหนที่ผมได้สร้างไว้นะครับ ขอให้แบ่งปันไปหาพี่ทั้งหมดนะครับ ขอให้แบ่งปันไปหาพี่ทั้งหมดนะครับผมชอบคนแบ่งปันนะครับ ผมชอบคนให้นะครับผมชอบคนที่เขาเรียกว่ามีจิต กุศลน่ะพี่ เพราะคนที่มีจิตกุศลเนี่ยอยู่ข้างๆแล้วจะสบายใจพี่ คนไหนที่ไม่แชร์ดูเฉยๆก็ขอให้พี่สุขภาพแข็งแรงตามปกตินะครับ ตามปกติ พี่ทำกรรมดีอะไรไว้ก็ได้อย่างนั้นนะครับตามปกติที่พี่ทำไว้นะครับคนไหนที่แชร์แบ่งปันก็เอาความดีของผมไปด้วยเลยนะครับ ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมาก อันนี้เราย้อมปลาสีเห็นนะสี ปลามันจะเหลืองหน่อยเห็นนะ เราใช้ดินนะครับใช้ดินใช้ดิน ใช้ดิน เราใช้น้ำนะครับผสมดินแล้วก็เอาแต่น้ำนะครับ ในบางครั้งนะครับ ผู้บริโภคต้องการปลาเหลืองนะครับปลาเหลืองแต่เราไม่ได้ใส่ยาเราไม่ได้ใส่สาร ปฏิชีวนะสารเร่งเหลืองเราไม่มีเลยนะครับเราไม่มีเลย ปลูกผักชีใช้ทุนเยอะไหมครับไม่เยอะพี่ กิโลนึงไม่กี่บาทเองเม็ดนะครับ เม็ดกิโลนึงไม่เท่าไหร่เองผมซื้อในตลาดนะครับเม็ดผักชีนะครับ กิโลนึงไม่เท่าไหร่ถ้าเป็นซองซองละ15 บาทนะครับมีประมาณ100 เม็ดได้มั้งครับ แล้วปลูกใช้น้ำปลาดุกนะครับ ใช้ <coughs> น้ำที่เราเลี้ยงปลานะครับ1 เดือนได้แล้วพี่1 เดือน1 เดือน45 วันได้ละ ครับผม ไม่ได้เยอะมากนะครับพี่มันอยู่ที่ว่าเวลา นะครับพี่มีเวลาให้มันหรือเปล่านะครับ ทุกอย่างนะครับพี่ต้องเอาเวลาพี่แลกนะครับเวลาพี่มีค่าแค่ไหนผมไม่รู้นะครับ แต่ทุกอย่างพี่ต้องใช้เวลาแยกเวลาแลกทั้งนั้นนะครับขอบคุณมากที่ติดตามนะครับผมไปก่อน ขอบคุณครับสวัสดีครับ